สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมนะครับผมเปิ้ลนะครับผมนายหน้าบ้านๆนะครับ วันนี้จะมาแนะนำที่ดินที่จังหวัดระยองนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 17 ไร่นะครับผมอยู่ติดกับหาดแหลมแม่พิมพ์เลยนะครับผมจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้คือเหมาะสำหรับทำรีสอร์ทนะครับผมแล้วก็โรงแรมหรือว่าซื้อเก็งกำไรนะครับ ที่ดินแปลงนี้เสนอขายอยู่ที่ 1 ไร่ 13 ล้านบาทเท่านั้นเองเลยนะครับผมสำหรับนายทุนท่านไหนดูที่สนใจจะทำรีสอร์ทหรือว่าโรงแรม ไม่ควรพลาดที่ดินแปลงนี้นะครับผมไปดูรูปกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับที่ดินแปลงนี้ที่จังหวัดระยอง ที่ดินแปลงเนี่ยขายที่ 1 ไร่ 13 ล้านบาท ไม่ควรพลาดเลยนะครับ หากนายทุนท่านไหนสนใจติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้วก็ ID ตรงนี้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับผมรีบเลยนะครับจัดเลยนะครับ